คอหมึกเปรูไซส์ใหญ่สุดที่มีตอนนี้ ห้าร้อยเจ็ดร้อย ห้าร้อยพัน เจ็ดร้อย up มาสุ่มดูตัวอย่างกันครับ เข้ามาเลย อันนี้เป็น ห้าร้อยเจ็ดร้อย นะ มาใหม่โคมิก นกเขียวของเรา เนี่ย มาดูคุณภาพกันครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย อ่า ชิ้นโอเค ดูข้างหลังกัน ดูข้างหลัง ดูเพื่อว่ามันแดงไหม ไม่แดง ขาวจั๊วะ มา เต็มหน้าเลย บล็อกที่สอง ตอนนี้ ห้าร้อยเจ็ดร้อย ผมมีอยู่ล็อตเดียว ล็อตเดียวเท่านั้นคือตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าชอบไซส์นี้นะ ก็มาเลย มาตำกันได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าร้อยพัน X Alma หรือเปล่า น่าจะใช่ แบรนด์นี้ก็การันตีความงามอีกแล้ว โอ้โห น้ำแข็ง น้ำแข็ง ห้าร้อยพัน ดูง่ายครับ บล็อก ไม่เรียบนะ ดูง่าย ชิ้นมาตรฐานปกติเนื้อหนา ขาวสวย ทำได้หลายเมนู ตัวต่อไป ใหญ่สุดที่มีตอนนี้ครับ เจ็ดร้อย up เอ แต่ว่าพัน up เราก็มีนะ แต่ส่วนมากมันจะ ของมันจะน้อยหน่อย มาปุ๊บ ออกปั๊บ หมดปั๊บเลย อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดร้อย up เรา อ่า ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะ นะ เจ็ดร้อย up มีล็อตเดียวเหมือนกันนะครับ ล็อตเดียวเหมือนกันนะ อ่า สรุปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คอหมึกของเรา ทั้งหมดเลย มีตั้งแต่ ร้อยสามร้อย สามร้อยห้าร้อย ห้าร้อย up ห้าร้อยพัน ห้าร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย up เดี๋ยวก็ลองติดต่อสอบถามทีมงานคุณลุงได้นะครับ อย่าลืมครับ การเบิกสินค้าเบิกขั้นต่ำอย่างละ หนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะครับ ทางเราจะไม่มีบริการจัดส่งแพ็คโฟม แล้วเจอกันนะครับ